จะไปปาร์ตี้กับเพื่อนแต่งตัวก็ลำบาก ไม่มั่นใจเลย ใส่แขนกุดก็เห็นขนแขน ใส่ขายาวนี่ก็ต้องมานั่งบังขนขา น่าเบื่อมากเลยอ่ะ แต่งตัวเนี่ยก็ต้องแต่งตัวแบบโชว์แขนโชว์ขา ทำยังไงดีเนี่ย ต้องหาวิธีกำจัดมันและ เฮ้ย โรงพยาบาลเลอลักษณ์เขามีแผนก skin นี่ มีกำจัดขนด้วย ต้องไปแล้ว เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไป เลเซอร์นะคะ เลเซอร์ขน เพราะว่าวี่เนี่ยมีปัญหา เอ่อ มีขนแขนขนขาตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วโตมาก็ไหนจะต้องยังมีแบบขนรักแร้นู่นนี่นั่น เอาจริงมันก็จัดการยากนะ แบบเคยทั้งแว็กซ์ทั้งโกน ทั้งถอน ทำทุกอย่างอะซึ่งหลายๆอย่างเราเนี่ยมันก็แบบทำให้เจ็บตัวมากๆ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดในการกำจัดขนอะมันน่าจะเป็นการเลเซอร์ วันนี้เราก็เลยจะมาทำเลเซอร์นะคะ อ้าว ถึงต้องมารอรับเลยเหรอคะเนี่ย ตอนนี้เราถึงโรงพยาบาลเลอลักษณ์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลเลอลักษณ์กันแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่แผนก skin นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าแผนกผิวพรรณและความงามนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องวีวีวันนี้มีอะไรให้พี่ฟีน่าดูแลคะ
วันนี้คือแบบไม่มั่นใจเรื่องขนแขนขนขาเลยค่ะ ก็เลยอยากจะเข้ามาปรึกษาว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืมค่ะ
แล้วก็เห็นในเพจของทางโรงพยาบาลว่ามีเอ่อเทคนิคฟูกายมั้งคะ น่าจะใช่
ใช่ค่ะ
มันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
คูกายเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพนะคะช่วยดูแลเกี่ยวกับเส้นขนเนาะเครื่องนี้เป็น
อืม
เอ็น ดี Long Pulse แยกค่ะผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ จะช่วยได้ทุกจุดเลยในขนในร่างกายไม่ว่าจะเป็นรักแร้ขนแขนขนขานะคะหรือจุดซ่อนเร้นก็ได้เหมือนกันค่ะถ้าเกิดในการทำนะคะถ้าอยากให้ขนหายไปเลยอย่างเช่นแบบขึ้นมาเป็นรากขนอ่อนๆเนี่ยแนะนำ
อือฮึ
หกถึงแปด ครั้งค่ะ
แล้วถ้าหลังทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
หลังทำจริงๆอาจจะมีบ้างนะคะบวมแดงเล็กน้อยค่ะหลังจากนั้นทามอยเจอไรเซอร์นะคะเราก็จะดีขึ้นแล้วรากขนก็ขนก็จะค่อยๆหลุดออกนะคะไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างทำไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะ เรามีในการเป่าลมเย็นให้ แล้วก็มีโคแพคให้ด้วยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะแล้วการกำจัดขนแบบ Cool Glide อะค่ะจะต้องใช้ระยะเวลาทำนานไหมคะ
ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ
อือฮึแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะมีปัญหาหนังไก่หรือมีปัญหาอะไรตามมาไหมคะหลังจากที่ทำ
ค่ะ ในส่วนของเครื่องคูกายกำจัดขนลึกถึงรากขนเลยค่ะ หมดกังวลปัญหาตุ่มหนังไก่นะคะ
อือฮึ
ตัวนี้จะไม่เป็นปัญหาแน่นอนค่ะ
อืมแล้วถ้าอย่างนี้ขนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยจะบางลงหรือว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่อะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของคนไข้เลยค่ะ
อืม
แนะนำทำต่อเนื่องทุกๆ สี่ถึงหก สัปดาห์นะคะหลังจากนั้นนะคะผลน่ะทำไป
อืม
หกถึงแปด ครั้ง อาจจะขึ้นเป็นเส้นบางๆจนแทบไม่รู้สึกเลยค่ะ
อือฮึ อืม
I know I believe.
ก็หลังจากที่ทำเลเซอร์มานะคะ ตอนนี้อัปเดตเป็นเวลาแบบสี่วันแล้วเนาะ ก็ไม่ได้มีการรู้สึกว่าระคายเคืองหรือว่าแบบรู้สึกแสบร้อนหรือแบบคันอะไรอย่างนี้เลยนะคะ รู้สึกเหมือนเดิมปกติทุกอย่างเลย แล้วก็ผิวเรียบเนียนขึ้น ตอนทำเนี่ยก็เจ็บนิดนึง แต่แบบมันก็ ไม่ค่อยเจ็บมากแบบว่าแทบจะไม่เจ็บเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็พี่ๆที่โรงพยาบาลน่ารักมาก โรงพยาบาลสวยมาก แล้วก็ เอ่อคนดูแลทุกคนก็คือน่ารักมากๆ คุณหมอแบบปรึกษาได้ แบบพี่ๆที่เคาน์เตอร์ก็คือปรึกษาได้ แล้วก็หลังจากการทำนะคะ ก็ ก็คือเขาจะให้ยามาทาอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันจะลดอาการระคายเคือง แต่ว่าพอดีวี่อ่ะไม่ได้ทาแบบทาไปแค่สองรอบ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ระคายเคืองก็เลยไม่ได้ทาต่อ แต่สรุปว่าแล้วมันก็ไม่ได้มีผล อาการระคายเคืองมากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ ที่ทำเลเซอร์ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ